สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกับฝนอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะฝนก็อยู่ที่บ้านของตัวเองนะคะ ไม่ใช่หอพักนักศึกษานะคะ ก็เลยโอเคฝนกลับบ้านเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เลยคือเมื่อวานนี้ค่ะวันเสาร์ฝนได้ไป เดินเล่น แล้วก็แบบว่าได้ไปช็อปมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ นิดหน่อย ก็คือวันนี้ก็เลยอยากจะมาเปิดถุงช็อปให้ได้ชมกันนะคะ ก็มีไม่มากนะคะ วันนี้มีแค่3ชิ้นเอง ก็คืออยากจะมาเปิดให้ได้ชมนะคะ ว่าฝนได้ไปซื้ออะไรมาบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมาแชร์กันด้วยค่ะ ว่าคือเสื้อผ้ามันราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนอ่ะได้ไปลองเลือกลองเช็คดูว่า มีอะไรที่ถูกใจไหม เพราะว่าเวลามันลดราคาแล้วอะค่ะ มันก็ไม่แพงเลยอะค่ะ ก็คือเหลือแบบ300 400อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากจะให้ไปลองเลือกดูนะคะ ถ้าเกิด อยากจะหาเนื้อผ้าดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราไปดูกันนะคะว่าฝนน่ะมีร้านอะไรบ้าง แล้วก็เป็นผ้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเจอกันที่ถุงแรกนะคะ เป็นแบรนด์ของ แชปค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ แบรนด์นี้ก็คือสาวๆ ก็คือไปช็อปกันเยอะอะค่ะ แบรนด์เนี้ย ก็เป็นธรรมดานะคะ ลด 70% อะ ก็คือ ทั้งคนหิ้วเองอะไรหลายๆอย่างก็คือไปกันเยอะอะค่ะ ฝนได้เสื้อมา1ตัวเองนะคะ แต่ว่าฝนชอบถุงเขาจังเลย เนี่ยถุงเขาดูแบบว่าอลังการดีอะ <laughs> โอเคค่ะ จะเป็นเสื้อยืดธรรมดาเลยนะคะ คือ ใน เซลล์อะค่ะ คือเขาจะ เอาเสื้อผ้าเนี่ยมารวมๆอยู่ในกระบะใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆมันก็หายาก ฝนก็เป็นคนที่ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ ก็จะหายากหน่อย ทีนี้ถ้าเจออะไรไซส์ใหญ่ๆก็คือแบบพิจารณาก่อนว่าเอาไหม มีตำหนิไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดราคาถูกฝนโอเคก็โอเคซื้อมาด้วย ก็คือที่สำคัญก็คือต้องราคาไม่แพงจนที่แบบว่า เรารับไหวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อไปแล้วก็คือต้องได้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ โอ้ เป็นเสื้อยืดนะคะ เป็นเสื้อยืด ธรรมดาเลยค่ะ นี่ เป็นวิ้งวิ้งนะคะ เวลาใส่แล้ว ฝนมันไซส์ใหญ่อะนะคะ แล้วฝนชอบตรงที่ว่ามันก็มีแบบว่า ลูกเล่น ให้แบบว่าเสื้อยืดไม่เป็นเสื้อยืดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือผ้ามันแบบว่า นิ่มมากเลยค่ะ นิ่มสบายแบบว่า ใส่สบายอะค่ะ เนี่ยฝนแนะนำเลยนะ คือเนื้อผ้ามันก็จะดีหน่อย อีกอย่างหนึ่งร้านนี้นะ เป็นอะไรก็ไม่รู้กลิ่นหอมหอม ว่าไหม <laughs> กลิ่นหอมมากอะ ก็นะคะตัวนี้นะคะ ราคาเต็มก็จะอยู่ที่ เท่านี้เลย เป็นไซส์ M นะคะ ก็ฝนซื้อในราคาลด 70% ก็จะเหลือ 327 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ คุ้มนะ คือเนื้อผ้าคือแบบใส่สบาย ฝนก็คงจะเอาไปใส่เที่ยวใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ผ่านไปจากแชปนะคะ มาต่อกันด้วยที่ uniqlo นะคะ ก็ได้เป็นเสื้อยืดเหมือนกันค่ะ ก็เห็นเขาลดราคาอยู่เหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ราคาไม่แพงนะคะ ฝนก็เลยเอามาค่ะ เป็นเสื้อยืดธรรมดาเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นสีเทาค่ะ มันก็ถ้าสีเทามันก็จะแบบว่าเก่ายากใช่ไหมคะ สีมันก็จะประมาณนี้เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ถ้าเอาพวกสีเหลืองสีแดงมามันก็ซีดอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าซักนะ นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นลักษณะคอวีนะคะ อันนี้คือไซส์ XL นะคะ ก็ตัวนี้ราคา 190 บาทค่ะ ก็คือ ถือว่าโอเคนะคะ 190 แล้วเนื้อผ้าเขาดีอะค่ะ อันนี้เป็นผ้า cotton 100% นะคะ ผ้าฝ้ายค่ะ ผลิตที่ประเทศกัมพูชานะคะ ในป้ายเขียนไว้เนี่ย ใส่ XL มันก็ใหญ่ดีอะค่ะ คงจะใส่ในวันสบายๆอะไรเงี้ย ไปเที่ยวเดินห้างได้นะ เนี่ย ตัวนี้ค่ะ คอวี โอเคค่ะ ค่ะ มาต่อที่ถุงสุดท้ายของเราวันนี้นะคะ อยู่ที่ H&M ค่ะ ร้านที่ยังไงสาวๆ ก็ต้องเข้า เพราะว่า เนื้อผ้ามันดีนะคะ แล้วก็ราคาก็คือแบบว่าสบายกระเป๋าเราเองนะคะ ฝนได้กางเกงค่ะ ก็คือได้เสื้อไปแล้ว2ตัวใช่ไหม ทีนี้ก็หากางเกงใส่คู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกางเกงลักษณะสบายๆค่ะ เป็นสีนี้ มันจะเป็นแบบว่า คือตอนแรกอะ วันเนี้ยฝน วันที่ฝนไปอะค่ะ ฝนตั้งใจว่าฝนจะไปซื้อกางเกงสักตัวหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่ากางเกงก็แบบว่าใส่แต่ตัวเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ตั้งใจจะไปหากางเกง แต่ทีเนี้ย ฝนตั้งใจว่าจะไม่ซื้อยีนนะคะ เพราะว่ายีนมันลดราคาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายีนมันก็จะแบบว่า มันไม่สบายสำหรับคนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะอึดอัด ก็เลยแบบว่าเลือกที่ว่าเราใส่ได้สบายๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อผ้าแบบว่าไม่ใช่ผ้าร่มนะคะ แต่เป็นเนื้อผ้าสบายๆ อันนี้คือ เนี่ยด้านข้างเนี่ย คือกระเป๋าสามารถใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ เนี่ยมันจะมีดีเทลตรงนี้นะคะ เป็นกระเป๋า แล้วซิปเนี่ยลองดูแล้วคือแบบนิ่มอะค่ะ เพิ่งจะชมไปนะเนี่ย ติดขัดซะ กำ นี่ เนี่ยรูนิ่ม ก็ลองรูดซิปดูนะคะ อันนี้ก็ใส่ได้จริงนะคะ ใส่เงิน ใส่แบงค์ ใส่โทรศัพท์มือถืออะไรของเราได้นะคะ ก็โอเคค่ะ นานาประโยชน์ดีนะ และอีกอย่างหนึ่งอะเนื้อผ้าสบายมากๆอะสบายโฮก นิ่มนิ่มอยากให้ลองจับดูอะนิ่มมากเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นแค่นี้เองค่ะ ธรรมดา อันนี้มันเป็นกางเกงลักษณะเท่นะคะ ฝนก็คงจะใส่กับ2ตัวนี้ได้ โอเค 2ตัวนี้ก็ใส่โอเคนะ ใส่ด้วยกันอะแล้วก็อาจจะใส่เป็นรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีดำ สีกรมท่าที่ฝนซื้อจาก H&M เหมือนกัน อันนี้เป็นกระเป๋าหลอกนะคะ อันเนี้ยนี่ จะอยู่ที่ ราคาเต็ม 1,099 เราซื้อมาในราคา 400 บาทนะคะ ก็เป็นไซส์ 40 ก็คนตัวอ้วนอย่างฝนก็ เนี่ยค่ะ ใส่สบายดี จริงๆ 38 ก็ใส่ได้นะ แต่ว่า อยากให้แบบสบายๆ ฝนขอพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าของ H&M นิดนึงนะคะ ก็คือ ตอนที่ฝนเปิด ถุงช็อปคลิปแรกอะค่ะ ที่เป็นเสื้อลดราคา เสื้อบางๆสีชมพูอะค่ะ ที่ฝนเอามาใส่กับเสื้อกล้ามตัวเนี้ยค่ะ ก็คือมันเหมือนตอนเนี้ยมันซักไปได้ประมาณ 2-3 ครั้งใช่ไหมคะ มันก็เหมือนย้วยแล้วก็เปื่อย คือแบบว่าเวลาใส่ทีอะก็คือผ้ามันจะย้วยแบบว่าลงไปใต้หน้าอกเราแบบว่า คือใส่ใช้งานไม่ได้แล้วค่ะ ที่เซลล์เหลือ 250 นะ ก็เลยอยากจะให้แบบ เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆว่า เวลาเลือกซื้อของเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ดูเนื้อผ้ากันนิดนึง คือฝนอาจจะแบบว่า ไม่รู้เท่าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าเอาผ้าแบบว่าบางมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นว่ามันบางก็มาใส่กับเสื้อกล้ามน่าจะโอเคใช่ไหม ก็เลยแบบ ซึ่งตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย 250 ก็แอบเสียดายเงินนะคะ เพราะว่า เงินก็หามาไม่ได้ง่ายๆนะคะ ก็เลยอยากจะใช้ซื้ออะไรใช้ แล้วก็อยากให้มันคุ้มๆหน่อยอะค่ะ ไปได้หลายๆงานนะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แค่2งานอะไรเงี้ย ก็เสียดายเงินค่ะ แต่ว่าซาร่าที่ซื้อมาตัวละ 350 อันนั้นอะผ้ายังนิ่ม แล้วก็ซักผ้ามีพวกน้ำจิ้ม พวกซอสอะไรเปิดมันก็ล้างออกสะอาด ตอนนี้ก็ นิ่มนะคะ ใช้งานใช้ดี ฝนก็ยังใส่อยู่ทุกวันนี้ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็วันนี้นะคะ ฝนก็จะ มาเปิดถุงช็อปให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ยังไงถ้าฝนได้ไปซื้อมาช็อปอะไรอีก ก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ วันนี้ก็คือที่ฝนมาทำเงี้ย ก็คือไม่ได้มาโอ้อวดว่าตัวเองแบบว่ามีเงินซื้อหรืออะไรนะคะ ก็คือเป็นเงินของตัวเองที่แบบว่าขายของได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างนะ ผู้หญิงเรา ฝนเป็นคนที่ไม่สันทัด ไม่ได้ชอบซื้อเครื่องสำอาง ซื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมาให้กับเสื้อผ้าแล้วก็ อะไรอะทำความสะอาดมากกว่า คือฝนเป็นคนที่ชอบโบกครีมไม่ชอบทารองพื้นไม่อะไรเลยอะก็คือแต่ว่าแต่งหน้าก็แต่งนะคะ แต่ว่าทำคลิปมาเนี่ยยังไม่เคยแต่งหน้าออกมาให้ดูนะคะ ก็แต่งหน้าบ้างในวันที่เราจะต้องไปเจอเพื่อน ไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเที่ยวไป ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่งบ้างนะคะ แต่ว่าไม่หนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะ ไงก็ ฝากติดตามฝนแล้วก็กดไลค์กดถูกใจให้ฝนด้วยนะคะ ถ้าฝนผิดพลาดพูดสิ่งใดผิดไปก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย